มาก่อนได้ที่หลัง
เห็นไหม
<laughs> บ่เป็นหยังเว้าเยาะซื้อ <laughs> เว้าเยาะซื้อ เออก็ให้ เอ้ยเพิ่นก่อนให้ป้าเพิ่นก่อน
ป่าตัวใหญ่แฮง ว้าย สี่ล้อมา
ปลางามๆปลางาม
งามเลยเนาะ
งามงามหาก็ขึ้นมาแต่น้องนี่ ปลาหนองปลาหนอง
แต่ว่ากบนี่ตัวใหญ่แฮง
แม่น
<laughs> ตาสัวเนาะ
นี่ก็ปลา
มีทุกอย่างเลย
เขาอาจจะได้เมื่อกี้เขาได้ส้มมา
อ๋อส้มผัก
เออ ส้มผักมาได้ป่ามาเอ้ยข้าวจี้อันนี้ข้าวจี้เขาจะไปกินแคมคลองกัน
เออข้าวจี่ อ๋อฮะ
ข้าวจี้ขมิ้น
เอาไปกินคือเดียวเหรอ
ขมิ้น เอาไปกินกินได้ขมิ้นกินได้ขมิ้นกินได้
เอาไว้กินลิ้น
สบายดี
เด้อเด้อ
เคยมาซื้ออยู่ร้านนี้ก็เคยซื้อร้านนั้นก็เคยซื้อ
สบายดี ต้องได้ซื้อมันวะ
ต้องได้ซื้อแล้วล่ะเดี๋ยวไปเบิ่งร้านพุ้น
เขาคงสิงงเนาะ สองคนนี่ก็จะเห็นหยังวะ
เขา
ลับๆล่อๆย่านไปเห็นว้าว
รับร้อน แล้วมากินน้ำเบอร์
สวัสดีทุกคนวันนี้ก็อยู่ในซ่องสาวของเราคนเก่าคนเดิมนี้ ก็พบกันที่ตอนเช้าทุกคน ตอนเช้าของวันที่27เองจ้า ก็เป็น มือบุญ พระธาตุอีหังนะทุกคน เป็นมือสุดท้ายจ้า นี่เราก็อยู่ที่ แคมของ ทางพวกก็จะเป็นมุกดาหารจ้า นี่วันนี้ก็คือตื่นแต่เช้าเลยทุกคน คือฟ้าวเนาะย้ายบ่ทันตลาด <laughs> เราจะไปเลาะตลาดกัน แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเลาะกันเราจะมาเลาะเบิ่ง วิวแคมของ เอาคุณกับนะคน ขับเรือเลยนะ บรรยากาศดีหลายทุกคน บรรยากาศยามมื้อเช้า กาเห็นคนกับเจ้าออกกำลังกายเต็มเลยเนาะเต็มกะสองคน <laughs> ก็คือบ่ได้หนาวปานใดทุกคน ก็เห็นหลายคนก็เจ้านุ่งเสื้อแขนยาวเนาะแต่ว่าเราบ่นุ่งอะ อากาศดีทุกคนบ่หนาวบ่หนาวคืออยู่เรือนอยู่เรือนก็คือแบบหนาวแรงทุกคนแบบเอาแบบหายใจบ่ได้อะออกจากเรือนบ่ได้ทุกคน ก็คืออยู่สวรรค์ก็คือบ่ได้หนาวเลยอะนี่บรรยากาศดีหลายทุกคน เสียงอย่างทุกคน เสียงไอแฮม หรือว่ามีคนป่วย <laughs> เอ้ามันไผเสื้อเหลือง เอ้า มันไผ เอ้าไอ้แค่ จะมานอนนี่ตั้งแต่เมื่อใด เอ้าจะนอนนี่ตั้งแต่เมื่อใด
หนาว
อ้าวเจ้าคือเป็นคนแบบนี้
อ่ะ เอา นอนนี่บ่
อ๋อจะนอนนี่เป็นบ่
เอานอนแต่เมื่อคืนหมดแล้ว
อ้าวเจ้าคือบ่ไปเฝ้าห้องนอนค่ะ
ฮะ เอาห้องเต็ม
ป้าติโต
โอ้คนมาเที่ยวพระธาตุอิงห้างหลายก็เลย
นอนแต่ว่านนี่ ป้อนอนแต่ว่านนี่ทุกคน
นอนตะวันเลยหนาวหนาวโอ้
ป้ามานอนอยู่กับตัวข้างนั้นเคียมของทุกคนเออนอนในกระตั้งนี่
ตื่น มา เอา อันนี้ว่างเงินเต็มอยู่นี่เลย
ดีนะเขาบ่รัก
เอาสบายดีสบายดีสบายดีโซนเคสนะฮะมื้อนี้พาน้องสาวครับนางเอกอีกคนนึงนะฮะเพิ่นไปธุระเพิ่นอยู่นะครับเพิ่นบ่ได้มานำเฮา มื้อนี้เฮาจะ ไปหาหยังกินแต่เช้าๆเลยนะเฮามาฮอดแต่เมื่อวานแล้วล่ะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตลาดอีกตลาดหนึ่งซึ่งมีความสำคัญกับดินแดนแห่งนี้นั่นก็คือตลาดสวรรค์ไซซึ่งมีของอยู่ของกินหลายหลายเป็นตลาดใหญ่มากถ้าไปเห็นนี่อลังการงานสร้างเลยนะฮะทั้งหมูเห็ดเป็ดไก่ซากกระเบืออย่าเรือลบครบเบิดอยู่ในฮันเลยนะฮะ
แม่ กินฮ้อนๆทุกคน ว้าว มีทุกอย่างเลยบ่
ไปการรถเขาจอดอยู่พุ่นไป เอาบ่เอาบ่กระเป๋าเงินนี่
ไปเลาะตลาดกันทุกคนอ้าว <laughs> ไปทุกคนไปเลาะตลาด ไปหาอย่างกินฮ้อนๆทุกคนเอ้ย ไป
เอาอยู่นี่ก็ได้โอ้มันมีมงฟ้ารถจักรเยอะอยู่เนี่ย
อ๋อ
นี่รถจักรมันจอดอยู่นี่อ๋อเอาละ นั่งรถไปก็ได้
มาน้อย
นั่งรถบัสไป
อ๋อ
แล้วเดี๋ยว นางฟ้าองค์ ลงทาง โอ้ย
ว้าวมะกล้วย
ร้านขายกล้วย
กล้วยเต็มเลยอ่ะ ว้าว ว้าว
ฮ่าฮ่า
ว้า
โอ
ว้ข้าว
ข้าวจี้ข้าวจี้เดี๋ยวมากินข้าวจี้กัน
อ๋อโอ้โหโอ้โหมีผักพร้อม อาจจะลดก่อน ว้าวทุกคนมาฮอตแล้ว ตลาดสวรรค์ไซจ้า ฮอตแล้วก็คือแบบคนขายหลายเลยอ่ะเข้ามาเซาทุกคน มีทุกอย่างเลยก็จะขายแบบมีข้าวจี่พร้อมเนาะข้าวจี่ทาไข่ทางหน้าเลยทุกคน ไปเดี๋ยวเราจะไปหาเลาะเบิ่งเนาะว่ามีอีหยังแซ่บๆกินแน่เนาะทุกคนอยู่ที่ตลาดแห่งนี้ทุกคนก็คือ คนหลายแฮงคนหลายเลย มีทั้งคนเข้าคนออกทุกคน เนาะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปเลาะกันจ้า ทุกคนเดี๋ยวเราไปย่างเลาะเบิ่งเนาะอ๋อมันทุกคนว้าสะอ่อน นะ หนึ่งมันกินเนาะ มีทุกชนิดเลยมันก็มะม่วง เขียวเนาะ ว้าว แถวโซนนี้ก็จะเป็นโซนแบบประเภท วัตถุดิบ นี่ทุกคน โอ้ ว้ายผัก อ๋องามแพงเหรอ ประเดี๋ยวเลาะมาก่อนเนาะแค่นี้ก็เป็นโซนแบบผักทุกคนมากล้วยเต็มเลย อ๋อผักบง น่าจะแบบขายส่งพร้อมนะทุกคนขายส่งขายย่อยเลย
เอายังพี่ขมิ้นงามๆไหม ขมิ้นขึ้นได้พี่
ขี้หมิ่นบ่
ที่มิน
ขมิ้นขึ้นนะ
อ๋อ อ๋อเนาะเอาไปปลูก
งามไหมเป็นวิ
อืม เสียดายยังเมื่อดนอยู่ <laughs> วันนั้นแบบอ๋อมีหมอหงบ่เนาะอันนี้ไม่หยานี่คือแบบมัดไว้
พุงดอนก็มีเด้อ นี่มัดเครื่องล่ะเพราะจะแค่เครื่อง
อ๋อหัวใจให้เครื่องมันเป็นทางยาบ่หรือว่านี่เด็
นี่เอาไปเครื่องต้มหรือความหมายนะเครื่องต้ม
อ๋อ อ๋อ <laughs> นึกว่าไปห้างยา <laughs> อ๋อครั้งนี้เราเห็นเป็นมัดไว้เลยเลย
จ้า มัดเป็น 4,000 3 มัด10
เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะมาซื้อสวยเด้อ
จ้า
โดยว่ามากล้วยอ่ะเป็นหวีคักเลยทุกคน ก็เต็มคันรถเลย
โลเก้าพันเอากิโลพุ่นบอก
ถ้าท้องมาเดือนหา
อ๋อ มีกระปูพร้อม
เรือมันหาเอาหลายก็ได้มันหาบ่นะ
มันต้นทุกคน
10,000นะ
พอตลาดนี้ก็คือแบบมีครบทุกอย่างเลยอ่ะนะ ว้าไก่ <laughs> เออเป็ด
เป็ดลูก
เอาป้า เอาอยู่บนนี้ขมิ้นนี่
ขมิ้น
โอ้ซื้อไปปุ๊
คำมิ่นคำ
อ๋อ
ขมิ้นคำเอา10,000เด้อ
โดย
จ้าเข้ากับซื้อจักซื้อเบี้ยจะดอก
อ๋อเอาขมิ้นตัวนี้บ่
เอาไปปุ๊แล้วนี่ขมิ้นเนี่ย
เอาไปปลูกได้ขมิ้นคำได้
อ๋อ
ขมิ้นคำได้ ขมิ้นคำแปลว่าขมิ้นทองเห็นปะ
ตัวนี้ละคำชุด
ขมิ้นคำหรือขมิ้นทอง
เอาโกยเข้าไปเลย
<laughs> ซื้อขมิ้น
พอได้
ขอบใจ
แล้ว
ออกมือแล้ว
ขอบใจ
มาโกยหลายเนาะ
ก็คือสะอ่อนมะกล้วยไงวะมีแต่มะกล้วยอ่ะ
หลายแล้ว ได้ซื้อไป
หลายแฮะเนาะ แบบเต็มคันรถเลยทุกคน
เป็ดโอ้ปิ้งเป็ดตัวนี้
ปิ้งปลาลูก
<laughs> เป็นคือมีแต่คนเข้าใจผิด เมื่อกี้เขาก็ว่าใกล้
ยงจากบัวมาอย่างนี่
ว่าอย่าง
มาอย่างนี้ฮะ
มาไข่ลูก
มาไข่
จังยังโม
มันยังบุสุกเลยเนาะ
ยัง
โอ้ถ้ามันสุกแล้วมันจะเป็นเหลืองๆ
ไข่ แม่มันเหลือง
สุกแล้วจะเป็นเหลืองๆอันนี้มาอย่างพูดวะ
มันมุนเดี๋ยวนะละมุน
มะกอก
มะกอก
นี่มานี่ <laughs> เกาะ
เดี๋ยว
มาเกาะโอ้โหป่าฮะ
มะกอก
ฮะ
คุณจะกินเยอะเนาะ
จะซื้ออะไร
มันสุกแล้วบ่ย่างเลยเนาะ
นี่
นี่มีตัวซุป
นี่ดิ
โอ้เท่าไหร่อันนี้
ต้องหาพัน
ต้อง5,000บ่ เอา
เขามีปิ้งหัวปลาพร้อมอ่ะ
อันนี้ก็ได้เอา
แม่น
ไม่ได้หัวปลาอย่างบอก
สุกๆตัวนี้สุกบ่
หัวปลานี่แหละชุกๆแล้ว
โอ้โหปลาเท่าไหร่
หัวปลากับราคาเดียว
จะกินโฮปลาหรือจะกิน
อ๋อ โบตามใจเลยตัวใดก็ได้
เอาตัวนี้ดีกว่า
พันสองมัน
สุกก่อนเนาะ
กูกำลังแบบกำลังมักเลยทุกคนทาง
โอ้
นี่เขาพี่กำลังมักเลย
ขาย
เป็นตะแซ่บก็เลย
ปลาสะอีบ่มีเลยเนาะ สวยจังหน่อยมาได้ขายอยู่บ่ ได้ขายอยู่
ก็คือแบบเฮ็ดสดๆใหม่ๆค่ะมาทุกคน ตลาดนี่ก็คือแบบครบสุดเลย
โตสำเก่า
มีแต่ของสดๆทั้งนั้นเลยทุกคน นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในตลาดแต่ว่าเรายังพันเลาะสุดเลยทุกคนหากะเลาะมาฮอดเครื่องซ้ำอ่ะพูดยังอีกไกลเลยทุกคน ไปเดี๋ยวเราจะเลาะเบิ่งเนาะ
มากก่อนได้ที่หลัง
เอาไม้หนึ่ง
เอาตัวนี้เอาตัวนี้ มาก่อนได้ที่หลัง
ทันได้
บ่เป็นหยังเว้าเยาะซื้อ เอาเยาะซื้อก็ให้ เอ้ยเพิ่นก่อนให้ป้าเพิ่นก่อน
เขาเป็นผู้ชายเขาต้องสุภาพบุรุษนะคะ
เรา ใจฮ้อนเมื่อกี้เนี่ย
<laughs>
เขาก็ได้เมนูแล้ววันนี้เดี๋ยวสิพานั่งป้าไปกินข้าวจี่ครับ
ไป <laughs> ปิ้งปลา
ป่าแก้มของวันนี้เอาไปทางคุณต่อเอาใกล้เป็นตัววะใกล้เป็นตัววะดิ
ไปก็อื่นกันไปเลาะมังกรอ่ะ เอาเมื่อเลี้ยงบ่ เอาเมื่อเลี้ยงเนาะ
ใกล้ เป็นตัวเลยโอ
เอองามอยู่เลยเหรอ้ โอ้ ว้าวว้าวว้าว เพราะมันแบบมันหลายเองอ่ะ
นานฟ้ากำลังหลงทาง
พูดมัน โอ้มะม่วง
โอ้ ตำเสา แซ่บอยู่บ่
<laughs> แซ่บ
ไปย่างไปต่อ
โล18,000มังกรอ๋อมังกรละสีม่วง
ปลาน้อย
อันนี้หมักอย่าง
นี่อีหยังเนี่ย
อันนี้หมักอย่าง
มาอันนั้นตัวเนี่ย
หมักอย่าง
มาอันนั้น
เอาเด้อ
มันยังบุสุกกันบ่ ต้องไปโคอีก
อ๋อ
เกาหลัด เกาหลัด28ถือได้นี่
ซื้อปะ
โลละ28มันบ่ โห เอาไปแล้วต้องไปโคเลย
บ่มีบอลคั่ว
ก็สิเป็นยากอย่างใส่ กะละมังเสร็จแล้วก็เอาไส้ใส่ เอาไส้เนี่ยมันน่ะ ต้มมันฮ้อนแล้วโอ
<laughs> เฮ็ดสูตรใหม่นะวะ
้ เวลามืออื่นมือละสุก <laughs>
<laughs> ไป อ๋อ
ไปเฮายางแล้วก็วนกลับมาทางนี้
ขายกำไร
ยางเส้นนี้สักก่อน
<coughs> วันนี้ก็แบบเป็นมื้อวันศีลพอดีทุกคน ก็คือแบบขายดอกไม้ ดอกดาวเรืองโอ้งามหลาย
ดอกดาวเฮือง
อันนี้ดอกยังไงจ๊ะ โอ้ทางนี้ก็เป็นโซนหนังทุกคนนี่หนังเค็มเต็มเลย นี่หนังเค็มเป็นธงเป็นธงเลยทุกคน หนังเค็ม
โอ้หนังเข้มอภิมหาหนังเข้ม
นั่นมีประเดะพร้อม
ภาพสุดยอด
ไป เดี๋ยวเลาะก่อนแป๊บหนึ่ง ผักกระเดาคุณนะ ผักกระเดาอุ้ยทุกคน มีกบพร้อม คุณนะ
ตายตายตาย
กระเดาทุกคน โอ้ป่าตัวใหญ่เฮงนะ วาย ว้ายมีล้อมา <laughs> มีล้อมาแล้ว โอ้หมักนี้
อะไรฮะ ปะฝากเลยเด้อ
ก็คือแบบใครที่เป็นคนแบบมักเลาะคนมักเลาะตลาดก็คือแบบถึกใจแฮงก็ถึกใจเฮาเนาะเป็นคนมักเลาะตลาดเนาะ ก็แบบมีของกินหลายให้ทุกคนซ้ำสิเบิ่งประมาณนี้นะทุกคน อ่ะ เบิ่งป่านะปอปลาข้อทุกคนตัวใหญ่ๆ อืม หอยแดงปอเต็มเลยหอยแดง
มากบมาขอหน้าเด้อ ปลางามๆปลางาม
งามเลยเนาะ
งามงามพักก็ขึ้นมาแต่น้องนี่
อ๋อ
ป้าน้องป้าน้อง
ตัวกบนี่ตัวใหญ่แฮง
แมน
<laughs> สะสัวเนาะ
ปลาคอง อันป้าขออันนั้น
ต่อไปเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตลาดด้านในนี่จะมีพวกอาหารสดอาหารสำเร็จรูป
อ๋อ มีทุกอย่างเลย
เขาอาจจะได้เมื่อกี้เขาได้ส้มมา
อ๋อส้มผัก
ส้มผักมาได้ป่ามาเอ้ยข้าวจี้อันนี้ข้าวจี้เขาจะไปกินแคมคลองกัน
เนี่ยอันนี้ข้าวจี อ๋อฮะ
ข้าวจี้ขมิ้น
เอาไปกินคือเดียวแล้ว
เอาไปกินกินได้ขมิ้นกินได้ขมิ้นกินได้
<laughs> ไปทุกคน
กินได้ดีเลยปะ
ไปทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปเลาะภายในกันเนาะว่าจะคึกคักกว่าทางนอกส่ำใดประมาณนี้ นี่จ้ะ
อู้แบบ แต่ว่าหลายอ่ะเขาบอกว่าเขาจะไปทางไหนก่อน
อ๋อ แบบ ขนึกขนองเลยทางในทุกคนแบบพันศอกพันสีนะทุกคน โอ้บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนว้าว
เอา หมูหมู
ว่าสะอ่อน สอนตลาดเขาอ๋อตลาดหมูปะ
ตลาดหมูนี่
ว้าว
ระวังตลาดเด้อระวังตลาดเด้อ
ตลาดลื่นล้มเลย
ตลาดแปลว่าลื่น
โห แบบ เป็นบ่อนอะ
ง่ายดีเลย
ซำเละ <laughs> แบบมีแต่ซีนทั้งหมดเลยทุกคนมีแต่เนื้อ
ทางไหนเอาโอ้ระวังรถระวังรถไปนะพี่ไปนะพี่ไปนะพี่ ขวาขวา
มีแต่ซีนทั้งหมดเลยทุกคนแบบบรรยากาศแถวนี้ก็คือแบบบ่อนขายซีนทั้งนั้นเลย
นั่นเลย
เพื่อนก็ยังบ่ได้ซื้อ
ขายหมูหมูหมูทุกคน
เออ สองเหล็กรู้บนเราเหล็กไทย โลกาแม่
โอ้สบายดีสบายดี โอ้มาจาก
ส้มอย่างอันนี้
เทศเลยวะ
โอ้ยบรรยากาศทุกคนภายในตลาด
มาเที่ยว งานค่ะ
ผักหลายทุกคน ถ้าพวกก็จะเป็นโซน โซนผักโซนหมูโซนซีนมีทั้งหมดเลย ว้าวขนม อืม นี่ก็จะขายข้าวเปียกทุกคน
โอ้
ก็คือเห็นแนวฮ้อนๆแล้วก็คืออยากกินข้าวแล้วตอนนี้ ว้าวเดี๋ยวเลาะเบิ่งจักหน่อยทุกคนภายใน ตลาดนะทุกคนเมื่อกี้ก็คือเขาเลาะทางนอกแล้วยังไม่เลาะทางในครบถ้วนเลยเนาะโอ้ข้าวปุ้น อ๋อข้าวปุ้นพวกนะ เสียดายทุกคน แบบเป็นตาแบบต่ำซัวประมาณนี้ทุกคนแบบซัวข้าวปุ้นเลย แซ่บ
กินบ่นี่
ห่างม้ามันบอก
หางขวาย
เอา
เอาไปจังไดกิน
พูดไปมากๆคือห่างม้าเลยนะ
สบายดี อันนี้ซีควายเนาะ
ชิ้นควายมีมอมีทั้งปอดมีเนาะครบหมดทุกคน
เก็บบรรยากาศที่เบิ้ง
อ๋อ นี่ ตัวนี้ก็คือพะเยแมันบอกอ๋อ เด้อ หอมมาแต่ไกลเลย ปิ้งอย่างนี้ทางนะ
ปิ้งหมูทั้งไหมบ่
อ๋อปิ้งหมูบ่
ปิ้งหมูวะ
เอาก็ได้
เบิ่งก่อน
<laughs> ตามแต่
แต่เห็นปิ้งหมูก็เป็นจะแซ่บได้ล่ะไม้ท่าเลย
เออ แต่ก็เป็นตาเซฟเยอะเหรอ
สบายดีประธานบริษัท
ไม่ 20,000
ขอปิ้งหมูเนี่ยไม้เท่าไหร่เนี่ย
<laughs> ประธานบริษัท
ไม่ 20,000
โอเคเอาไม้ห่นึ่ง
เอาไม้หนึ ง
เอาไม่เรื่องว่า
ข้าวเหนียวน้ำบอก
ข้าวเหนียวเขามีอยู่เขามีข้าวจี้เด้
อยู่ใส่ บ่แล้วบ่แล้ว
บ่แล้วบ่
บ่แล้วเด้
เขาเอาข้าวเหนียวเด้อ5,000 เด้อ
โอ้ข้าวเหนียว5,000นะ
กินบ่หลาย
เออ นี่ก็ขัดจี้บ่แล้วนั่นหรอก
เฮาบ่แล้วเฮา
แม่น
โอเคโอเคเดี๋ยวเราค่อย ไปกินกัน
ข้าวจี้เอาไว้กินลิ้น
สบายดี
แม่สบายดี
เด้อเด้อ
เคยมาซื้ออยู่ร้านนี้ก็เคยซื้อร้านนั้นก็เคยซื้อ
สบายดี ต้องได้ซื้อมันบ่
ต้องได้ซื้อแล้วล่ะเดี๋ยวไปเบิ่งร้านพุ้นกัน
มันน่าเสียน้ำใจมันบ่
ไป บางพุ้นไปซื้อแจ่วก็ได้อันนี้เท่าไหร่
อันเจียวก็เอาบ่
อันนี้โอ้อันนี้แถว
อ๋อมี
บ่ได้แถมอันนี้เศร้าหา
แก้วพร้อม
โอ้บ่ต้องแจ่วบ่ต้องก็ได้เดี๋ยวไปซื้อแจ่วพุ้นเข้าอัน
อ๋อ
เศร้าหา
นี้เจ้าฮานปะ
แม่น
สองหาทุกคน เออ แม่นแล้วนะเออสองหา
ตัวน่ะเศร้า
อ๋อตัวนี้ซาว
แม่น
คันตืมแก้วก็คือซาวหาทุกคน โอ้ข้าวเหนียวแบบฮ้อนๆป่ะนะ กินกับปิ้งหมูทุกคนมาติดท้องแซ่บคักเลยล่ะ ก็คือตลาดนี้ก็คือแบบครบเลยอ่ะครบสุดเลยมีทุกอย่างทุกคนทั้งของข้าวของหวานของอะไรอย่างก็มีทุกอย่างเลย บรรยากาศแบบภายในตลาดอ่ะคืนเฮงทุกคนแบบ บ่มีวันแบบโศกเศร้าเลยตลาดแบบคืนเฮงม่วนหลาย แบบคนเลาะกับม่วนม่วนแล้วเฮากับเป็นคนเลาะตลาดอยู่แล้วเด้อไปก็เด้
เออแม่นจ้าขอบใจลูก
อเด้อมื้อหน้าอุดหนุนใหม่เด้อเด้อ ปาติโท
ก็ได้ อุดหนุนแก้วละอาหารนี่
อืม
อันนี้แก้วมะเกาะบ่นี่
<laughs> สบายดี
สาวบ่
โอ้ย
แม่นเจ้าประกอบ
น้องสาวน้องสาว
กำลังปิ้งปลาเลยค่ะนะ
โอ้เอาแก้วนี่ก็ได้เท่าไหร่นี่
เจ้าน่ะ
ว้า
5,000เนาะเอา
ปิ้งปลาเลยนะ แต่ว่าห้าวก็ซื้อแล้วปลาก็เลยซื้อเจล
5,000
ทั้งหมดก็เป็นโซนแบบกุ้งโซนของทะเลทั้งหมดนะทุกคน โซนกุ้งโซนหอย
อ่ะเดี๋ยว5,000ลำรวยเด้อเจอกันที่แล้ว ใจขายสำเร็จรูป
ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะเอ้าต่ำหัวแล้ว ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะไปหากินข้าวกินน้ำประมาณนี้ทุกคนไป
กินข้าวกินข้าว
อ๋อกินข้าววะ
ข้าวแคบโค้ง
อ๋อ คือมากินอยู่นี่เนาะโอ้วิวไรเลยอ่ะ
โอ้
กินข้าวแบบแคมของเลยทุกคน อ้าวซื้ออย่างมาแน่นี่ฮะ
หมูปิ้ง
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 ว้าว
ปลาปิ้ง
ปลาปิ้ง
ปลาโจกนะนี่
ปลาอย่าง
ปลาโจก
ปลาโจก
ปลาโจกปลาโจกแปลว่าปลา
ปลาโจกเลย
โจกนั่นแหละ
ปลาโจก
แล้วก็ข้าวจี
อ๋อ
ข้าวจีแล้วเราก็มีไอ้นี่แจ่วปลาแดกกับส้มผักเดี๋ยวให้ชิมมันก็ส้มผักมันเป็นแล้ว
เป็นอะไร
อร่อยมั้ง
คือว่ามีข้าวเหนียวนะ
ปลาแดะปลาแดะ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวมีข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวปลาแดะโอ้โห ครับ
เฮ้ยเออตื้น นึกว่าคนน่ะ สิได้มา
เอ็ดยังฮะ
เอาไป ตื่นตื่น หนุ่งเสือให้อีกเลยก็ตื่นแล้วเนาะ
มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ทุกคนเปลี่ยนบรรยากาศคือแบบมากินประเภทอันข้างๆแบบวิวน้ำของทุกคนมานี่
หมูหมูหมู
กับอะไรอันรุ่นนั่งเนาะนั่งยิงยอประมาณนี้คน
หมูหมู
เอ้าซิมนูหมูเป็นไงแซ่บ
เบิ่งดูสิยังไง หมูสวรรณเขต เดี๋ยว
เลียมือ
อืม อืม
เป็นไง
แซ่บอ่ะ
โอ้ยบ่เสื้อแล้วเขาต้องลองแล้วนี่
ถ่ายสักวัน
โอ้บ่ หิวแล้วอยาก เอาทุกคนเดี๋ยวมาชิมเบิ่งบ่เสื้อ คิโตะ คิโตะหลอกลวงมา คือว่ามีรสชาติเลยยังไม่ได้ชิม นี่ข้าวเหนียวทุกคน จำเบะจำเบะให้คือแบบจำอันสบัม
จำเปะจำเปะ
จำเบะจำเบะ
จำเปะ
จำเบะ
เปะ
จำเบะเขาอะค่ะ เอ้า เดี๋ยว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 
โอ้โหปลาโจก
เดี๋ยวเดี๋ยวไข่บ่ได้แกะบ่ได้ เพื่อจะได้กิน
เด้อ ดึงมาให้เหรอ
นี่หนังหมูทุกคน นะ กรอบค่ะ จำแจ่ว
แจ่วก็ได้การน่าเลย แซ่บ
วิวก็คือคักแฮง เห็นคือเห็นวิวมีหน่อยเนาะคนเนาะ มื้อก็เป็นมื้อวันศีลพอดีทุกคน ศีล 15 ค่ำ ก็คือ เขาเจ้าไปตักบาตรมา ลองชิมมื้อนี้ข้าวจี่ บ่เอาตัว
เขาบีเอาบริการ
คือข้าวสดกับผัก
ยังบ่ได้บีเอา
เค็มแม่นเนาะ
แซ่บอยู่ แซ่บปะ
แซ่บเนาะ
บรรยากาศริมโขงกินข้าวแคมของ
บรรยากาศดีทุกคน เฮ้ย ปิ้งปลา
เผ็ด
เขาคงสิงงเนาะ สองคนนี่ก็จะเฮ็ดหยัง
กินข้าวๆ
ลับๆ ล่อๆ
ลับๆ ล่อ
ย้านไผเห็นว้าว
ยังมากินน้ำ
เหมาะสมครับ
อ๋อ ก็เอสเมื่อกี้เลย
แม่นบ่
เออ พอดี
พอดีอีกมื้อหนึ่งมื้ออื่น พอดีแซ่บบ่
เฮาบ่อยากกินส้มหลาย
เป็น
ท้องเสีย
บ่ เมื่อวานคือว่ารู้สึกว่า คือช่วงมะม่วงกันเลิกๆ
<laughs>
มาเด้อทุกคนมากินกัน กินข้าวตอนเช้า พร้อมกับบรรยากาศแบบ ลมพัดเย็นๆ ทุกคน อากาศดีดี
แม่นบ่
ก็คือการกินบ่หมดนี่ก็คือบ่เมือแม่นบ่
บ่
บ่ต้องหมดเลยล่ะ
เบิด
แม่นทุกคนต้องกินหมดนะ เพราะว่า
เงินบ่เก็บ
เงินได้ซื้อได้ เพื่อจะได้ 1 บาท 1,000 กีบ เพื่อจะได้ค่ะ ถ้าต้องกินให้คุ้ม
เจ้าละกิน
เจ้าแหละ
ไม่บอก โอเค มากินกันเด้อ
มาเลยทุกคน
ไป
เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อน เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปเราจะไปไส
<laughs> ไปไหนเนาะเหมือนเนาะ
ไปไหนทุกคน
ข้ามฝั่งวะ
เฮ้ย เดี๋ยวถ่ายเบิ่งทุกคนเอ้ย
มุกดาหารวะ